หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า ความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล ส่วนหนึ่งมาจากผืนป่าบนยอดเขาสูง ธรรมชาติมักซุกซ่อนความมหัศจรรย์ไว้เสมอ หากค่อยๆไต่ระดับความสูงจากท้องทะเลไปตามเส้นทางของสายน้ำจนถึงปลายยอดเขา เราจะพบว่าบางสายธารได้พาเราไปพบกับป่าชนิดหนึ่ง ที่ซุกซ่อนความมหัศจรรย์ของธรรมชาติเอาไว้ สำหรับพืชและสัตว์บางชนิด พวกเขาต้องการอาศัยอยู่ในป่าเมฆเท่านั้น สภาพแวดล้อมที่เปียกชื้นตลอดเวลา รวมไปถึงการเป็นแหล่งอาศัยของพืชและสัตว์เฉพาะถิ่น ทำให้ระบบนิเวศของป่าเมฆมีลักษณะเฉพาะตัว ป่าเมฆเป็นป่าดิบเขาเขตร้อนชนิดหนึ่งที่พบการกระจายตัวไม่มากนัก และหากนับจำนวนพื้นที่ของป่าดิบเขาเขตร้อนทั่วโลก ป่าเมฆก็มีจำนวนพื้นที่เพียง2.6%เท่านั้น ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะการกระจายตัวของป่าเมฆขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความห่างไกลจากเส้นศูนย์สูตร ความสูงจากระดับน้ำทะเล แนวลมที่พัดผ่าน ปริมาณน้ำฝน ขนาดพื้นที่ของแนวสันเขาและยอดเขา หรือแม้กระทั่งความห่างไกลจากทะเล ป่าเมฆจึงมักกระจายตัวบนพื้นที่สูงที่มีอากาศเย็นและชื้นตลอดทั้งปี การปกคลุมของแนวหมอกที่ลอยตัวเป็นบริเวณกว้าง เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ป่าชนิดนี้มีสภาพคล้ายป่าดึกดำบรรพ์ สภาพอากาศที่ชุ่มชื้นตลอดทั้งปีทำให้ต้นไม้ในป่าเมฆถูกปกคลุมไปด้วยพืชอิงอาศัยอย่างหนาแน่น โดยเฉพาะพืชในกลุ่มมอส ลิเวอร์เวิร์ต เฟิร์น และกล้วยไม้ พืชอิงอาศัยขนาดเล็กเหล่านี้เป็นตัวการสำคัญในการคอยจับหยดน้ำในอากาศ หล่อเลี้ยงสรรพชีวิต และค่อยๆไหลรินลงมารวมตามลำห้วยเล็กๆ แล้วไหลลงสู่พื้นราบจนเกิดเป็นแม่น้ำในที่สุด นอกจากที่พืชอิงอาศัยเล็กๆ จะช่วยกักเก็บน้ำบริสุทธิ์แล้ว ความชุ่มชื้นยังช่วยสร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมให้กับบ้านของสัตว์หลายชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ในกลุ่มกบ เขียด ปาด และสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังบางชนิด หากจัดระดับความหลากหลายทางชีวภาพบนป่าเมฆนับว่าอยู่ในระดับสูงมาก และยังมีสิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่นอีกหลายชนิดที่ฝากชีวิตของพวกมันไว้ในสังคมพืชและสิ่งแวดล้อมแบบป่าเมฆเท่านั้น ในขณะเดียวกัน ป่าเมฆก็ถูกจัดเป็นพื้นที่วิกฤตเปราะบาง เสื่อมสภาพได้ง่ายเมื่อถูกคุกคาม ที่ผ่านมาป่าเมฆถูกคุกคามทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งจากน้ำมือมนุษย์โดยตรง ทั้งจากการเร่งทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และการพัฒนาในภาคอุตสาหกรรม จนเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อย่างเป็นสาเหตุให้พื้นที่ป่าเมฆตกอยู่ในสภาวะวิกฤต โดยเฉพาะสภาวะการโลกร้อนที่เกิดขึ้น ส่งผลให้ระบบนิเวศของป่าเมฆที่มีความเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอยู่แล้ว ได้รับผลกระทบเร็วยิ่งขึ้น ด้วยความวิตกกังวลต่อเรื่องดังกล่าว ได้นำไปสู่แนวคิดในการอนุรักษ์และฟื้นฟูพื้นที่ป่าเมฆที่มีอยู่ทั่วโลก วาระป่าเมฆจึงเกิดขึ้นโดยองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมระดับโลกหลายองค์กร ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนการจัดการ การอนุรักษ์ และการฟื้นฟูระบบนิเวศป่าเมฆ ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับโลก ในประเทศไทย มีรายงานพบพื้นที่ป่าเมฆในบริเวณอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ การศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพของป่าเมฆในประเทศไทย จึงยังมีขอบเขตจำกัดอยู่ทางภาคเหนือ โดยที่น้อยคนนักจะรู้ว่าผืนป่าทางภาคใต้ของประเทศไทย ก็ยังมีพื้นที่ป่าเมฆอยู่เช่นกัน ที่บริเวณเทือกเขานครศรีธรรมราช ยังเป็นอีกแห่งหนึ่งที่มีปัจจัยเอื้อต่อการเกิดป่าเมฆ เนื่องจากที่ตั้งอยู่ใกล้คาบสมุทร ทำให้ระดับป่าเมฆที่พบบนเทือกเขานครศรีธรรมราช อยู่ไม่สูงจากระดับน้ำทะเลมากนัก จุดที่พบป่าเมฆอย่างเด่นชัด คือบริเวณยอดเขาหลวงในอุทยานแห่งชาติเขาหลวง และยอดเขาอีกหลายแห่งในเขตอุทยานแห่งชาติเขานันในจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งนี้ ยังคงรอคอยการสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพจากนักวิจัยอีกมาก ไม่บ่อยครั้งนักที่พื้นที่ป่าเมฆของภาคใต้จะได้ต้อนรับคณะสำรวจ สิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจหลายชนิดจึงยังคงซุกซ่อนอยู่ภายใต้ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า โครงการพัฒนาองค์ความรู้และศึกษานโยบายการจัดการทรัพยากรชีวภาพในประเทศไทย หรือโครงการ BRT ซึ่งจัดตั้งโดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย จึงเลือกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขานันเป็นพื้นที่หลักในการจัดทำชุดโครงการวิจัยป่าเมฆเขานันเทือกเขานครศรีธรรมราช เพื่อศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศป่าเมฆ โดยโครงการ BRT ได้พัฒนาความเป็นหุ้นส่วนกับกลุ่มบริษัทปตท.ในการสนับสนุนงานวิจัยรวมทั้งร่วมมือกับอุทยานแห่งชาติเขานันและนักวิจัยจากสถาบันการศึกษาต่างๆเพื่อการจัดงานวิจัยเป็นชุดโครงการ กลางเดือนเมษายน 2550 ทีมนักวิจัยสาขาต่างๆไม่ต่ำกว่า 30 คน ได้ไต่ระดับความสูงขึ้นไปบนยอดสันเย็นซึ่งมีความสูง 1,300 เมตร เพื่อสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพของป่าเมฆในอุทยานแห่งชาติเขานันเป็นครั้งแรกของประเทศไทย นักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรต่างๆได้แบ่งกลุ่มสำรวจเป็น 3 กลุ่มได้แก่กลุ่มพืชกลุ่มสัตว์และกลุ่มสิ่งแวดล้อม ซึ่งการวิจัยครั้งนี้ทางโครงการ BRT ยังได้สนับสนุนโครงการวิจัยที่มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขานันเป็นผู้ทำวิจัย เพื่อเฝ้าติดตามสถานภาพของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศป่าเมฆและเขานันในระยะยาว จากการสำรวจทำให้นักวิจัยหลายคนได้พบสิ่งมีชีวิตกว่า 300 ชนิด ยิ่งไปกว่านั้นความน่าสนใจยังอยู่ที่การค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ของโลกถึง 11 ชนิด และนี่ก็เป็นเพียงการสำรวจในเบื้องต้นเท่านั้น การค้นพบสัตว์เลื้อยคลานชนิดหายากอย่างกิ้งก่าหัวยาวงูลายสาบท่าสาร หรือการค้นพบนกชนิดย่อยที่มีลักษณะเฉพาะในผืนป่าภาคใต้ ทำให้นักวิจัยได้ค้นพบว่าผืนป่าแห่งนี้ยังคงมีสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย สิ่งมีชีวิตที่สร้างสีสันให้กับผืนป่าอย่างผีเสื้อกลางวัน ก็ออกมาอวดโฉมให้นักวิจัยได้ค้นพบถึง 56 ชนิด ในจำนวนนี้มีผีเสื้อชนิดใหม่ที่ค้นพบเป็นครั้งแรกของประเทศไทยอยู่ 2 ชนิด ได้แก่ผีเสื้อขมิ้นกับปูนแถบแคบ และผีเสื้อดาราไพรธรรมดา ในยามค่ำคืน ผีเสื้อกลางคืนขนาดเล็กในกลุ่มผีเสื้อหนอนม้วนใบวงย่อยก็ทำให้นักวิจัยสามารถเก็บตัวอย่างได้ถึง 13 ชนิดใน 12 สกุล ในจำนวนนี้มี 1 ชนิดที่พบเป็นครั้งแรกในประเทศไทย และเป็นการค้นพบเพศเมียครั้งแรกของโลก นั่นคือชนิดสปิโลโนตามีลานักตา หรือที่นักวิจัยตั้งชื่อเล่นให้ว่าจอมมารดำขาว มดแมลงก็ถูกค้นพบนับร้อยชนิด และนักวิจัยยังพบว่ามีมด2ชนิดที่มีรายงานครั้งแรกในประเทศไทย ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ชุ่มชื้นและอากาศที่หนาวเย็น ผสานกับระบบนิเวศที่มีความเฉพาะตัวของยอดสันเย็น ทำให้นักวิจัยได้ค้นพบสัตว์เลื้อยคลานที่เป็นชนิดใหม่ของโลก2ชนิด และยังพบสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกที่มีลักษณะแตกต่างจากที่อื่นอีก4ชนิด ซึ่งนำไปสู่การสันนิษฐานว่าจะเป็นชนิดใหม่ของโลกด้วย ความหลากหลายของกลุ่มพืชตั้งแต่ขนาดเล็กอย่างมอสเฟิร์น ไปจนถึงกลุ่มไม้ยืนต้นอย่างพืชในวงกอ
เป็นมอสครับ
ยังนำไปสู่การบันทึกความอุดมสมบูรณ์ของป่าเมฆในอุทยานแห่งชาติเขานัน เสน่ห์ของกล้วยไม้ในกลุ่มสิงโตและกล้วยไม้อีกนับร้อยชนิดก็ยังรอคอยการสำรวจจากนักวิจัย ความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ป่าเมฆบนอุทยานแห่งชาติเขานัน อาจบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า แต่ในขณะเดียวกัน การค้นพบสิ่งมีชีวิตบางชนิดและหลักฐานตัวชี้วัดทางสิ่งแวดล้อมบางตัว ก็ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่า สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเริ่มจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศของป่าเมฆ สภาวะการโลกร้อนส่งผลให้สภาพป่าเมฆเปลี่ยนแปลงไป ทำให้สิ่งมีชีวิตบางชนิดอย่างมดและแมลงสามารถย้ายถิ่นอาศัยขึ้นไปอยู่บนป่าเมฆ ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาการคุกคามจากสัตว์ต่างถิ่น หรือที่เรียกกันว่า Alien Species ซึ่งจากการสำรวจพบว่ามีสิ่งมีชีวิตอย่างน้อย 5 ชนิด ที่อาจคุกคามระบบนิเวศของป่าเมฆบนอุทยานแห่งชาติเขานัน ได้แก่เฟิร์นก้านดำและมดอีก 4 ชนิด นอกจากนี้นักวิจัยยังพบสาหร่ายน้ำจืดที่เป็นชนิดที่อยู่ในน้ำเสียอีก 2 ชนิด นั่นหมายความว่าป่าเมฆกำลังตกอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศ การสำรวจของนักวิจัยในชุดโครงการวิจัยป่าเมฆเขานัน จึงไม่ได้หยุดเป้าหมายเพียงเพื่อรวบรวมชนิดของสิ่งมีชีวิตที่พบเพื่อทำสถิติ หากข้อมูลทางด้านชีวภาพที่สำรวจพบ จะถูกนำมาวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลทางกายภาพที่ทางหน่วยวิจัยซับซ้อนมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จัดทำระบบการจัดเก็บฐานข้อมูลไว้ การติดตั้งสถานีตรวจวัดอากาศ 8 จุดทั่วอุทยานแห่งชาติเขานัน จึงเป็นเครื่องมือหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการติดตามสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงจากภาวะโลกร้อน ว่ามีผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพบนป่าเมฆมากน้อยเพียงใด ข้อมูลเหล่านี้จะถูกรวบรวมไว้ในระบบการจัดเก็บฐานข้อมูลที่ทันสมัยที่เรียกว่า NBITS ซึ่งนักวิจัยสามารถนำข้อมูลออกมาใช้ประโยชน์ เพื่อนำไปสู่การวางแผนด้านการจัดการทรัพยากรชีวภาพในประเทศ และผลักดันไปสู่การวางนโยบายด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติในที่สุด ข้อมูลจากการสำรวจของนักวิจัยในวันนี้ จึงไม่ถูกจัดเก็บไว้ในห้องสมุดอีกต่อไป แต่ความรู้เรื่องป่าเมฆบนเขานัน จะถูกจัดพิมพ์เป็นหนังสือเพื่อให้คนทั่วไปได้เข้าใจและรับรู้เรื่องราวของความมหัศจรรย์ของระบบนิเวศบนป่าเมฆและได้ตระหนักต่อปัญหาภาวะโลกร้อนที่อาจส่งผลกระทบต่อป่าเมฆในที่สุด ในวันนี้ แม้ว่าป่าเมฆบนอุทยานแห่งชาติเขานันจะมีพื้นที่เพียงเสี้ยวหนึ่งของป่าเมฆทั้งหมดในโลก แต่ความหลากหลายของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ และระบบนิเวศที่หาดูได้ยากยิ่ง ก็ยังรอคอยให้นักวิจัยได้เข้าไปค้นหาเพื่อให้ได้องค์ความรู้ใหม่และนำไปสู่การหาวิธีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างถูกวิธี การสำรวจและวิจัยความหลากหลายทางชีวภาพของป่าเมฆบนอุทยานแห่งชาติเขานัน อาจเป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยต่อลมหายใจให้ระบบนิเวศของป่าเมฆ ในภาวะที่ต้องเผชิญวิกฤตโลกร้อนได้ทันเวลาก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป